สินสมุทร กลับมาหาแม่เดี๋ยวนี้นะกลับมา
ตามมาทำไมเนี่ยแม่รัฐบาลท่านสั่งไว้เขาให้อยู่ห่างๆกันแม่ distancing อ่ะแม่รู้จักไหม
distancing อะไรแม่ไม่รู้จักหรอกอะไรของมึงน่ะเอาอะไรปิดปากไว้
แมสเสียจะแม่แมสรู้จักแมสไหม
อู้ตายแล้วมันใช้ตะกร้อปิดปากด้วย
ว้ายแมสป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาแม่
แล้วทำไมของแม่ไม่มีอ่ะลูก
อุ้ยไม่ทันสมัยเลยแม่เนี่ยไม่เอาแล้วฉันไปดีกว่า
งั้นขอแม่หน่อยขอแม่อันหนึ่งมาให้แม่เดี๋ยวนี้เลยเอาเข้ามาเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะหมดเอามาให้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะเอามาให้แม่เลยนะ
ก่อนที่จะเข้าเรียนนาฏศิลป์เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปวิ่งเล่นที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครก็ได้เห็นห้องตอนนั้นผมเรียกว่าห้องหุ่นนะฮะความอยากรู้อยากเห็นของเด็กคนหนึ่งนะครับเมื่อวิ่งเล่นเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอหุ่นทั้งหุ่นหลวงหุ่นวังหน้าแล้วก็หุ่นกระบอกต่อมาเมื่อรับราชการที่กรมศิลปากรก็ได้มีโอกาสจับหุ่นครูถ่ายทอดเรื่องของการเชิดหุ่นให้โดยครูพนิดาสิทธิวันแล้วคณะครูก็ยังได้ไปขอให้ครูชื้นสกุลแก้วซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะท่านได้กรุณาถ่ายทอดเรื่องของการเชิดหุ่นให้แล้วพวกผมตลอดจนครูบาอาจารย์เนี่ยก็ได้รับการไหว้ครูเรื่องของการเชิดหุ่นกระบอกอย่างเป็นทางการในระหว่างนั้นเลยทีเดียวครับ หุ่นกระบอกนั้นอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเกิดตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับต้องกราบเรียนว่ายังมีหุ่นหลวงเกิดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นหุ่นที่มีแขนมีขามีองค์ประกอบร่างกายเหมือนมนุษย์เลยแล้วก็มีสายเชิดอยู่เนี่ย20 กว่าสายอันนี้มีความยากมากนั่นก็ถือว่าเป็นต้นแบบของหุ่นนอกจากนั้นก็ยังมีหุ่นวังหน้าซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับอันนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหุ่นหลวงแต่หลังจากในรัชกาลที่5เนี่ยหุ่นหลวงได้ยุติลงพร้อมกับหุ่นวังหน้าทำให้ผู้ที่อยากที่จะเสพเรื่องของหุ่นน่าจะโหยหาในเรื่องของการแสดงประเภทนี้เมื่อมีโอกาสนายเหน่งเนี่ยนะครับได้ไปดูการเชิดหุ่นของไหหลำก็เอามาทำเลียนแบบบ้างโดยใช้กระบอกไม้ไผ่เป็นแกนส่วนหัวนั้นนะครับแรกๆเนี่ยก็ใช้มันแกะจากมันสำปะหลังเพราะนายเหน่งเนี่ยมีความสามารถเรื่องของการแกะ หน้าหุ่นแกะลวดลายต่างๆได้อย่างงดงามส่วนมือนะครับจะเป็นทำเป็นมือหุ่นแล้วก็มีไม้ยาวไม้ยาวคู่นั้นเรียกว่าไม้ตะเกียบ องค์ประกอบของหุ่นกระบอกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับเริ่มชิ้นแรกเลยนะครับนี่ครับ หัวหุ่นอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะครับในเหน่งเนี่ยแกะหัวหุ่นด้วยมันเทศแต่ในปัจจุบันนี้จริงๆเลยเป็นเรซินไฟเบอร์กลาสครับชิ้นที่2ที่สำคัญเลยก็คือตัวกระบอกอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับตัวกระบอกเนี่ยจะเป็นกระบอกไม้ไผ่ก็จะมีบ่าแต่เดิมก็จะเป็นไม้บ้างเป็นหนังบ้างนะครับบางทีก็เป็นส่วนประกอบพลาสติกในปัจจุบันนี้ชิ้นต่อไปก็คือมือส่วนที่เป็นไม้นี่เราเรียกว่าตะเกียบมือนี้นะครับจะมี2ลักษณะจะเป็นมือที่ตั้งวงอย่างนี้อีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นมือที่กำเป็นลักษณะของการกำอาวุธนั้นมือก็จะเป็น2แบบนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องแต่งกายแล้วนะครับก็จะเป็นเสื้อคลุมตัวหุ่นอันนี้ใช้ได้ทั้งตัวพระตัวนางนะครับ สาธิตวิธีการเชิดกันหลักๆเลยนะครับต้องถือไม้กระบอกนี้ด้วยมือซ้ายแล้วก็มือขวาเนี่ยร่ายรำ หุ่นกระบอกเนี่ยในตั้งแต่อดีตนะครับเรามีเรื่องที่ใช้สำหรับการแสดงหุ่นเนี่ยอยู่มากมายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ในเรื่องของละครนอกต่างๆแก้วหน้าม้าสุวรรณหงส์สังสิงห์ชัยลักษณวงศ์ขุนช้างขุนแผนพระอภัยมณีต้องเรียนว่าเรื่องที่นิยมมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องพระอภัยมณีนะครับเพราะมีเรื่องราวที่สนุกสนานโลดโผนแล้วก็มีเรื่องราวที่พิสดารทำให้เด็กๆเนี่ยได้เกิดจินตนาการตามบทละครไปได้นะก็เกิดความสนุกสนานในเนื้อเรื่อง การแสดงหุ่นกระบอกเป็นวิถีเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยถ้าเราสังเกตหุ่นกระบอกที่มีอยู่แต่ละคณะแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นตัวหุ่นเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตบางคณะเนี่ยใช้เรื่องราวในท้องถิ่นของตัวเองมาแสดงเป็นละครผมยกตัวอย่างไปที่สมุทรสงครามนำเรื่องราวของท้องถิ่นว่าจะเป็นหิ่งห้อยก็ดีเรื่องราวของแม่น้ำลำธารวัดวาอารามต่างๆก็ดีมาสร้างเป็นละครเพื่อให้ชุมชนได้รู้และเข้าใจบทบาทของวิถีชีวิตจริงๆครับอันนั้นก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่หุ่นเนี่ยสามารถตอบโจทย์สังคมได้นั่นก็คือเรานำเอาวิถีของคนปรากฏการณ์ต่างๆผมยกตัวอย่างง่ายๆในปัจจุบันนี้ปี 2563 โคโรนาไวรัสโคโรนาโควิด -19 นี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญของประเทศหรือของโลกเลยทีเดียวในการสร้างมิติของหุ่นกระบอกเนี่ยก็สามารถนำเอาเรื่องราวของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เนี่ยเข้ามาร่วมแสดงร่วมเล่นในหุ่นกระบอก การแสดงหุ่นกระบอกนะครับเรามีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของตัวหุ่นเองให้ทันสมัยงั้นก็ต้องฝากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าหุ่นกระบอกเนี่ยเป็นเหมือนสมบัติของทุกๆท่านนะครับที่โบราณอาจารย์ท่านได้ฝากไว้กับประเทศชาติก็อยากให้พวกเราระลึกถึงนะครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษาให้การแสดงหุ่นกระบอกเนี่ยอยู่คู่กับประเทศชาติไปตราบนานเท่านานครับ
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์